สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับครูพัชอีกแล้วนะคะ ครูพัชพัชรินทร์ราเหมศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดพังงานะคะ วันนี้นะคะมาพบกับครูนะคะ ครูจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ ชื่อกิจกรรมว่ากิจกรรมไม้หนีบผ้าหรรษาค่ะ
นิ้วโป้งอยู่ไหนนิ้วโป้งอยู่ไหนอยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายและใจไปก่อนนะสวัสดี นิ้วชี้อยู่ไหนนิ้วชี้อยู่ไหนอยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายและใจไปก่อนนะสวัสดี นิ้วกลางอยู่ไหนนิ้วกลางอยู่ไหนอยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายและใจไปก่อนนะสวัสดี นิ้วนางอยู่ไหนนิ้วนางอยู่ไหนอยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายและใจไปก่อนนะสวัสดี นิ้วก้อยอยู่ไหนนิ้วก้อยอยู่ไหนอยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายและใจไปก่อนนะสวัสดี
นะคะคือชื่อกิจกรรมว่ากิจกรรมไม้หนีบผ้าหรรษาค่ะค่ะ กิจกรรมพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กนี่คะเด็กๆรู้ไหมคะกล้ามเนื้อมัดเล็กคืออะไรกล้ามเนื้อมัดเล็กคือกล้ามเนื้อมือกล้ามเนื้อเท้านะคะค่ะใช้ฝึกหยิบจับนะคะ หรือว่าเขียนนะคะ เป็นกิจกรรมที่เริ่มต้นในการฝึกเขียนฝึกหยิบจับหรือว่าการรับประทานอาหารอื่นๆได้นะคะ ค่ะเรามาดูกันเลยนะคะ อุปกรณ์ของเราก็คือไม้หนีบผ้าค่ะแล้วก็อุปกรณ์ที่ 2 คือราวตากผ้านะคะ อาจจะขึงเชือกเป็นลักษณะของครูแบบนี้ หรือว่าถ้าว่าผู้ปกครองท่านใดที่ยังไม่มีราวตากผ้าในลักษณะนี้ก็หนีบกับขอบของตะกร้าแบบนี้ก็ได้ค่ะค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ เอานิ้วมือจับนะคะ จับที่บริเวณไม้หนีบผ้าแล้วก็ง้างนะคะ แล้วก็ค่อยๆไปหนีบนะคะทำทีละอันนะคะช้าๆนะคะ ครั้งแรกผู้ปกครองอาจจะช่วยเหลือค่ะ แต่พอเด็กๆสามารถทำได้แล้วก็ลดการช่วยเหลือลงค่ะ ในลักษณะนี้นะคะ ถ้าสมมติเด็กๆทำคล่องแคล่วแล้วนะคะ ผู้ปกครองอาจจะเพิ่มเติมด้วยการแบบลองหยิบสีเขียวมาให้คุณครูสิคะหยิบสีเขียวแบบนี้นะคะ ลองหยิบสีฟ้ามาดูหน่อยค่ะ สีฟ้า ลองหยิบสีชมพูมาให้ดูหน่อยค่ะมันเป็นกิจกรรมที่สร้างความสัมพันธ์ร่วมกันระหว่างเด็กกับผู้ปกครองนะคะ เป็นไงบ้างคะกิจกรรมของครูยากไหมคะ ไม่ยากใช่ไหมคะค่ะก็รบกวนผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูปและอัดคลิปวิดีโอนะคะ ส่งให้คุณครูด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมของครูก็จบแล้ว และอย่าลืมคลิปหน้านะคะครูมีกิจกรรมดีๆอะไรมาให้เด็กๆได้ทำกันอย่าลืมติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ